ฝนตกไม่หยุดตั้งแต่เช้า เมฆดำบดบังแสงแดดจนทั่วทั้งหมู่บ้านดูมืดมน สุภาวดีเดินลงจากรถแท็กซี่ รองเท้าส้นสูงจมหายไปในโคลนเปียก บ้านหลังใหญ่ตรงหน้ามีรั้วเหล็กสูงและเงียบจนน่าขนลุก วันนี้คือวันแต่งงานของเธอ แต่หัวใจกลับเต้นแรงด้วยความกลัว ไม่ใช่ความตื่นเต้น แต่เป็นความรู้สึกบางอย่างที่ไม่ถูกต้อง เสียงเปิดประตูดังขึ้นช้า หาหะ แม่สามีในชุดดำยืนรออยู่หน้าบ้าน ไม่มีรอยยิ้ม ไม่มีคำยินดี เข้ามา น้ำเสียงแห้งและเย็นเฉียบ กลิ่นธูปลอยมาจากภายในบ้าน ทั้งที่ไม่มีใครบอกว่าจะมีพิธีทางศาสนา ห้องโถงมืดสลัว ม่านสีแดงเลือดปิดหน้าต่างทุกบาน บนผนังมีภาพถ่ายขาวดำของผู้หญิงหลายคน ใบหน้าทุกคนดูเศร้า และตามองตรงมาที่เธอ สามีของเธอยืนอยู่ข้างบันได เขาสวมชุดไทยสีทอง แต่รอยยิ้มของเขาดูฝืน พร้อมหรือยังที่รัก คำพูดนั้นเย็นเยือกเหมือนลมหนาวผ่านต้นคอ เธอพยักหน้า แม้ในใจจะสั่นสะท้าน เมื่อพิธีเริ่มขึ้น เธอต้องนั่งบนเสื่อเก่า หาหะ พระรูปหนึ่งสวดช้า หาหะ แต่เสียงกลับแตกพร่า เหมือนมาจากเครื่องบันทึกเก่า แม่สามีนั่งเงียบอยู่ข้าง หาหะ จ้องเธอไม่กระพริบตา จากนั้นมีคนยื่นพานดอกไม้ให้ ในพานนั้นไม่ใช่แค่ดอกไม้ แต่มีเส้นผมสีดำยาววางปะปนอยู่ เธอเบิกตากว้าง กลิ่นเหม็นเน่าโชยมาทันทีที่จับพาน หัวใจเธอเต้นแรง เธอหันไปมองสามี แต่เขาไม่ขยับ ทุกคนในห้องเหมือนหยุดนิ่ง ทันใดนั้น ไฟในบ้านดับลง ความมืดเข้าปกคลุม เสียงกรีดร้องแผดดังจากชั้นบน เป็นเสียงของผู้หญิงหลายคน เสียงนั้นเหมือนมาจากภาพถ่ายบนผนัง สุภาวดีพยายามลุกหนี แต่ขาเธอหนักเหมือนถูกตรึงไว้ แม่สามีหันมาช้า หาหะ ในมือนางถือกรรไกรเปื้อนเลือด เธอจะไม่หนีไปไหนหรอก นางพูด แล้วหัวเราะเสียงต่ำ เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของคนเดียว แต่มันเหมือนมีหลายเสียงซ้อนกัน เสียงของความทรมาน เสียงของคำสาป สุภาวดีรู้ทันทีว่าเธอไม่ได้แต่งงานกับคนธรรมดา แต่เป็นการแต่งงานกับบางอย่างที่ไม่ใช่มนุษย์ เธอหายใจแรง มือสั่นเทา หัวใจแทบจะหลุดออกมาจากอก พยายามจะลุก แต่ร่างกายไม่ขยับ เหมือนถูกมัดไว้ด้วยแรงที่มองไม่เห็น เสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัว เป็นเสียงผู้หญิง พูดซ้ำๆคำว่าช่วยด้วย อากาศเริ่มเย็นจัด ลมหายใจกลายเป็นไอขาว เธอเห็นเงาคลานไปตามผนัง เงาที่ไม่มีตัวตน แม่สามีค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ แสงจากเทียนส่องให้เห็นรอยเลือดบนพื้น เป็นทางยาวไปถึงบันได สุภาวดีจ้องตาแม่สามี ถามเสียงสั่นว่านี่คืออะไรพวกคุณทำอะไรไว้ นางยิ้ม ตาแดงฉาน พูดว่าเจ้าสาวทุกคนต้องสืบทอดคำสาปนี้ เสียงประตูด้านหลังปิดลงเอง ดังกึกก้อง ภาพถ่ายบนผนังเริ่มร่วงทีละใบ ตกลงพื้นแตกเป็นเสียง เสียงหัวเราะของผู้หญิงหลายคนดังก้องไปทั่วบ้าน สุภาวดีมองขึ้นไปที่ชั้นสอง เห็นเจ้าสาวคนก่อนยืนอยู่ที่ปลายบันได ชุดแต่งงานขาดรุ่งริ่ง ใบหน้าซีดเผือด ดวงตากลวงเปล่า เธอยื่นมือออกมา แล้วพูดด้วยเสียงแหบพร่า หนีไปก่อนที่มันจะสายเกินไป แต่ขาของสุภาวดีเริ่มชา เหมือนมีบางอย่างคลานขึ้นจากพื้น พันรอบข้อเท้าเธอแน่นขึ้นเรื่อย หาหะ เธอกรีดร้อง พยายามดิ้น แต่ร่างกายกลับถูกลากเข้าหากลางห้อง เสียงสวดดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เร็วขึ้น เหมือนเร่งเวลาอะไรบางอย่างให้เริ่มต้น แม่สามีพูดด้วยน้ำเสียงดุร้าย เจ้าสาวต้องถูกผูกวิญญาณก่อนเที่ยงคืน เทียนทุกเล่มดับลงพร้อมกัน เหลือแค่ความมืดสนิท ในความมืดนั้น เธอได้ยินเสียงลมหายใจ หลายเสียง ใกล้ขึ้นเรื่อย หาหะ และเธอรู้ คืนนี้ จะไม่มีใครออกไปจากบ้านหลังนี้อีกแล้ว สุภาวดีตะเกียกตะกาย มือจับปลายผ้าปูที่นอนขาด หาหะ พยายามดึงตัวเองออกจากพันธนาการที่มองไม่เห็น เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง ชัดเจนขึ้นเป็นคำว่าอย่าท้อ แสงเล็กๆส่องลอดผ่านรอยแตกของประตู เหมือนเป็นทางเดียวที่จะรอดออกไปได้ แต่ร่างเธอหนักอึ้ง เหมือนถูกจมลงในโคลนหนาทึบ บรรยากาศเต็มไปด้วยกลิ่นเหล็กและธูปไหม้ ผิวเธอรู้สึกเย็นเฉียบราวกับน้ำแข็งที่ไหลผ่านเส้นเลือด เมื่อเธอพยายามลืมตา เห็นเงาร่างสูงใหญ่ของสามีเดินลงมาจากบันได สายตาเขาเย็นชาและไร้ชีวิต ราวกับถูกสิงสู่ด้วยวิญญาณร้าย มือเขายื่นออกมา จับที่ข้อมือสุภาวดีแน่น ไม่มีทางหนี เขากระซิบเบา หาหะ จู หาหะ เสียงระฆังโบราณดังขึ้นในความเงียบ เวลาตีหนึ่งครึ่งแล้ว สุภาวดีรู้สึกว่าร่างกายเธอเริ่มร้อนขึ้น เหมือนมีไฟลุกไหม้จากภายใน วิญญาณของเจ้าสาวคนก่อนเริ่มโผล่ขึ้นมา ลอยวนรอบตัวเธอ เสียงกรีดร้องของพวกเธอดังแทรกเข้ามาในหู ช่วยเรา น้ำตาไหลลงมาจากแก้มสุภาวดี ความกลัวจับจองใจจนไม่อาจหายใจได้เต็มที่ แต่ในที่สุด เธอก็พบพลังที่ซ่อนอยู่ภายในใจ เธอร้องตะโกนด้วยเสียงดัง ด้วยความกล้าหาญที่เธอไม่เคยรู้ว่ามีอยู่ ข้าจะไม่เป็นส่วนหนึ่งของคำสาปนี้ แสงสว่างจ้ากระแทกตา ทำให้ทุกอย่างหยุดนิ่ง แม่สามีและสามีของเธอหายไปเหมือนไม่เคยมีตัวตน บ้านหลังนั้นกลับมาสงบ แต่สุภาวดีก็รู้ดีว่า ความมืดยังคงรอคอยเธออยู่ และการแต่งงานครั้งนี้ จะตามหลอกหลอนเธอตลอดไป สุภาวดียืนอยู่กลางบ้าน ใจยังเต้นแรงไม่หยุด แม้แสงสว่างจะล้อมรอบตัวเธอ ความรู้สึกเย็นยะเยือกยังไม่จางหาย เสียงกระซิบและเสียงกรีดร้องยังคงดังก้องในหัว เหมือนคำสาปที่ฝังลึกในอากาศ เธอพยายามก้าวออกจากบ้านหลังนั้น แต่ประตูหน้าปิดลงอย่างแรง ร่างของแม่สามีปรากฏขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้สายตาของนางเต็มไปด้วยความแค้น เจ้าจะไม่หนีคำสาปนี้ได้ง่ายๆหรอก สุภาวดีรู้สึกถึงแรงดึงดูดรุนแรงที่จับเธอไว้ ราวกับว่าบ้านหลังนี้กลายเป็นกับดักไม่มีทางออก เธอพยายามตะโกนเรียกความช่วยเหลือ แต่เสียงของเธอกลับกลายเป็นเสียงสะอื้นที่แผ่วเบา ในมุมหนึ่งของบ้าน แสงสลัวสลัวเผยให้เห็นรูปถ่ายเจ้าสาวคนก่อนหน้าทุกคน พวกเธอส่งสายตาอ้อนวอนและหวาดกลัว สุภาวดีรู้ว่า ถ้าเธออยากมีชีวิตรอด เธอต้องหาทางทำลายคำสาปนี้ด้วยตัวเอง แต่ก่อนที่เธอจะขยับตัว เสียงประตูด้านหลังเปิดออกเองอีกครั้ง ชายหนุ่มคนหนึ่งในชุดขาวเดินเข้ามา สายตาอบอุ่นและเต็มไปด้วยความหวัง ข้าจะช่วยเจ้า เขากล่าวด้วยเสียงหนักแน่น สุภาวดียิ้มเบา หาหะ แม้หัวใจจะยังเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แต่นี่คือจุดเริ่มต้นของการต่อสู้ ระหว่างเธอและคำสาปที่ไม่เคยสิ้นสุด ชายหนุ่มก้าวเข้ามาใกล้ มือของเขายื่นออกมาอย่างมั่นใจ สุภาวดีจับมือเขาไว้ ความอบอุ่นเล็กๆไหลเข้าสู่ร่างกายที่เย็นเฉียบ ข้ารู้เรื่องทั้งหมดแล้ว เขาพูดเสียงเบาแต่หนักแน่น คำสาปนี้เกิดจากเวทมนต์ดำโบราณ ถูกผูกไว้กับสายเลือดในครอบครัวนี้ แต่เราจะหาวิธีทำลายมัน แสงจากเทียนเริ่มกลับมา บรรยากาศในบ้านไม่มืดทึบเหมือนก่อน แต่เสียงกระซิบยังไม่จางหาย เหมือนคำสาปยังไม่ยอมแพ้ ชายหนุ่มนำสุภาวดีไปยังห้องลับใต้ดิน ที่ซ่อนสมุดบันทึกเก่าแก่ หน้ากระดาษเหลืองกรอบเต็มไปด้วยคำสาปและเวทมนต์ลึกลับ เราต้องทำพิธีคืนวิญญาณให้เจ้าสาวทุกคน เพื่อปลดปล่อยพวกเธอและทำลายคำสาปนี้ สุภาวดีรู้สึกถึงความหวัง แต่ก็ยังรู้สึกถึงอันตรายที่รออยู่ข้างหน้า พวกเขาเริ่มพิธีด้วยคำสวดโบราณ บรรยากาศเต็มไปด้วยพลังที่ทั้งน่ากลัวและศักดิ์สิทธิ์ เสียงกรีดร้องของวิญญาณค่อยๆลดลง แต่ทันใดนั้น ประตูบ้านถูกเปิดแรงจน กระแทกกำแพง แม่สามีปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง ใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความโกรธเกรี้ยว เจ้าจะไม่ทำลายสิ่งนี้ได้ สุภาวดีและชายหนุ่มจับมือกันแน่น พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความมืดครั้งสุดท้าย แม่สามีส่งเสียงคำรามดังก้อง ร่างกายของนางเริ่มบิดเบี้ยว กลายเป็นเงาดำล่องลอยเหนือพื้น ลมพัดแรงขึ้น เทียนทั้งหลายสั่นไหวจนใกล้ดับ สุภาวดีรู้สึกถึงพลังมืดที่พยายามทำลายพิธี แต่เธอไม่ถอย ชายหนุ่มพูดคำสวดอย่างมั่นใจ มือของเขาส่องแสงสีขาวเจิดจ้า สุภาวดีส่งแรงใจให้กัน น้ำตาไหลลงบนใบหน้า แต่เสียงในใจเธอดังก้องว่า ต้องรอดต้องชนะ แม่สามีพยายามเข้ามาขวาง แต่เงามืดของนางเริ่มแตกสลายเป็นฝุ่นละออง เสียงกรีดร้องลดลงจนเงียบสงัด แสงสว่างเต็มห้อง และทุกอย่างกลับสู่ความสงบ สุภาวดีรู้สึกว่าหนักใจที่ติดอยู่ในอกคลายลง ชายหนุ่มหันมายิ้มให้เธอ เราทำสำเร็จแล้ว แต่สุภาวดียังมองไปรอบๆ บ้าน รู้ว่าคำสาปนี้อาจกลับมาได้อีก เธอเตรียมใจไว้แล้ว ว่าจะสู้ต่อไป เพื่อชีวิตและอิสรภาพของตัวเอง และนี่คือจุดเริ่มต้นใหม่ ของการต่อสู้กับความมืดในใจของเธอเอง สุภาวดียืนขึ้น สายลมเย็นพัดผ่านหน้าต่างเปิดทิ้งไว้ แม้แสงแดดจะส่องเข้ามา แต่เธอรู้สึกถึงความเงียบงันที่ยังคงอยู่ในบ้าน ชายหนุ่มเดินไปเปิดประตูบ้าน แสงสว่างจากภายนอกสาดส่องเข้ามาอย่างอบอุ่น วันนี้เธอเป็นอิสระแล้ว เขาพูดด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน แต่สุภาวดียังไม่วางใจ เธอมองไปที่รูปถ่ายเจ้าสาวเก่าที่วางอยู่บนชั้น ใบหน้าของพวกเธอดูเหมือนยังมีเรื่องราวไม่จบสิ้น คำสาปไม่ได้ถูกทำลายไปทั้งหมด เธอคิดในใจ สามีของเธอคนเดิม ที่เคยเป็นคนธรรมดา กลับกลายเป็นเงาในอดีตที่ไม่อาจลบเลือนได้ สุภาวดีตัดสินใจ เธอจะออกจากบ้านหลังนี้ เริ่มต้นชีวิตใหม่ในที่ที่ไม่มีคำสาปตามติด แต่ก่อนออกจากบ้าน เธอหยิบสมุดบันทึกโบราณขึ้นมา ฉันจะเก็บมันไว้ เธอกระซิบ เพื่อปกป้องคนอื่นจากความมืดนี้ ก้าวแรกของเธอออกจากบ้าน เป็นก้าวของความกล้าหาญและความหวัง แม้ว่าความมืดจะยังคงอยู่ในเงามืด แต่สุภาวดีก็พร้อมจะเผชิญหน้ากับมัน ด้วยหัวใจที่เข้มแข็งและไม่ยอมแพ้ และเรื่องราวนี้ ยังไม่จบลงเพียงเท่านี้ สุภาวดีเดินออกจากบ้านหลังนั้น สายลมพัดผ่านต้นไม้ใหญ่ข้างทาง ใบไม้สั่นไหวเหมือนกระซิบเตือนใจ ในมือของเธอถือสมุดบันทึกโบราณ หน้ากระดาษเหลืองเก่าซ่อนความลับอันมืดมน เธอรู้ว่าความมืดยังคงแฝงตัวอยู่ บางทีคำสาปอาจไม่ได้หายไปตลอดกาล แต่ในใจเธอเต็มไปด้วยความหวัง ความหวังที่จะใช้ความรู้ในสมุดนี้ ปกป้องคนอื่นจากโชคร้ายเดียวกัน สุภาวดีหยุดเดิน มองกลับไปยังบ้านหลังใหญ่ที่ค่อยๆหายไปในม่านหมอก เธอรู้ดีว่า เส้นทางข้างหน้าจะยากลำบาก แต่เธอจะไม่ยอมให้ความกลัวครอบงำ ด้วยความมุ่งมั่นและหัวใจที่ไม่หวั่นไหว เธอก้าวเดินต่อไป สู่แสงสว่างที่รออยู่เบื้องหน้า เรื่องราวของการแต่งงานที่น่ากลัวนี้ จะกลายเป็นบทเรียนที่ไม่มีวันลืม และเป็นคำเตือนแก่ทุกคนที่คิดจะก้าวเข้าไปในความมืดแห่งนี้ สุภาวดีเดินผ่านถนนสายเล็ก หาหะ แสงตะวันยามเย็นทอประกายอบอุ่น เสียงนกร้องประสานกับเสียงลมพัด แต่ในใจเธอ ยังคงรู้สึกถึงความเย็นเยียบที่ไม่จางหาย เธอหยุดยืน เปิดสมุดบันทึกโบราณออกดูอีกครั้ง ตัวหนังสือที่เขียนด้วยลายมือเก่าแก่ เต็มไปด้วยคาถาและคำเตือน นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าโบราณ เธอคิด แต่เป็นเรื่องจริงที่มีพลังอำนาจเหนือธรรมชาติ สุภาวดีสาบานกับตัวเอง จะศึกษาความลับเหล่านี้ให้เข้าใจ เพื่อปกป้องผู้บริสุทธิ์จากคำสาปที่ซ่อนอยู่ ทันใดนั้น เธอได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆตามหลังมา หันกลับไป เห็นชายคนหนึ่งในชุดดำ สายตาของเขาลึกและเต็มไปด้วยความลับ เจ้าสาวคนใหม่ เขาพูดเบา หาหะ คำสาปยังไม่จบและเจ้าจะเป็นกุญแจ สุภาวดีรู้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้เพิ่งเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น และเธอจะต้องเตรียมพร้อมให้ดีที่สุด สุภาวดีเผชิญหน้ากับชายคนนั้น ไม่หวาดหวั่นแม้เพียงเสี้ยววินาที เธอถือสมุดบันทึกแน่นในมือ ฉันไม่กลัวคำสาปอีกต่อไป เธอกล่าวด้วยเสียงหนักแน่น ฉันจะใช้ความรู้และหัวใจที่เข้มแข็ง เพื่อทำลายความมืดนี้ให้สิ้นซาก ชายคนนั้นยิ้มบาง หาหะ แล้วค่อยๆหันหลังจากไป เหมือนรู้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้ ไม่ได้จบลงที่ใครคนใดคนหนึ่ง สุภาวดีถอนหายใจอย่างลึก แสงอาทิตย์อุ่นๆส่องผ่านต้นไม้ แสงนั้นไม่เพียงแต่สว่างไสวภายนอก แต่ยังส่องสว่างในใจเธอด้วย แม้เส้นทางข้างหน้าจะยังยาวไกล และเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่เธอพร้อมแล้วที่จะเดินต่อไป ด้วยความหวัง ด้วยความกล้า และด้วยความรักที่ไม่สิ้นสุด นี่คือจุดจบของความมืด และจุดเริ่มต้นของแสงสว่างในชีวิตของสุภาวดี เรื่องราวนี้จบลงด้วยความสงบ แต่บทใหม่แห่งชีวิต ยังคงรอให้เธอเขียนต่อไป